เต้เม่นบักลาได้เด้อครับผมพี่ออนเม่นไว้แล้วเด้อครับ หาผ้าคลุมให้น้องอายหน่อยครับครับผม เดี๋ยวบักลาทานทา อัน ผมก่อนเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ไม่มีผ้าแล้วนะครับผมรอรอพี่ รอพี่ทำผมแล้วก็สิเอาผ้าคลุมนะครับ แต่งหน้าขอบคุณนะครับผม เอารถบัสมาบ้าน ตาตาหนึ่ง สวัสดีครับผมตอนนี้อีหลาหน่อยกำลังแต่งหน้าเด้อครับผม อีหลากำลังแต่งหน้าแต่งตัวด้วยครับผม แต่งหน้าสวยมากเลยครับผม เด็กกระเดส โอ้ตาแดงจัง รอ ว้าวจ้าแต่หน้าสวยมากแม่นครับผมพี่จ๋ามาอย่างน้อยพี่จ๋ามาแล้วนะครับผมพี่จ๋ามาแล้วย่าแตง ย่าแตงอ่ะ อาอายไม่ใส่ชุดใหม่หรอคะนี่ครับผมตัวนี้ล่ะ เจอช่างใหม่นั่งสงบเลยสงบนิ่งเลยอาอายถ้าเจอแม่มากอะไรพบกันนะ <laughs> อีหลาหน่อยมื่นบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าบ่เป็นพี่มาก พี่โดนตอนนี้น่าจะ น่าจะแต่งตัวครับผม พี่จ๋ากำลังเตรียมตัวนะครับผม ช่างชิวมากๆค่ะแต่งหน้าได้สวยน่ารักมากแม่นครับผมแต่งหน้าสวยมากเลยครับ ทรงผมตั้งแต่สวยเป็นสาวเลยล่ะ ครับพี่น้องวันนี้น่ารักมากครับผมแต่งหน้าสวยมากเลย สวัสดีสวัสดีครับผมซื้อบัตรตอนนี้ทันไหมทันนะครับบัตรตอนนี้ยังทันนะครับผมสามารถกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับพี่น้อง ซื้อลิงก์กดลิงก์ด้านล่างเลยเลยครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมรอในกลุ่มนะขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ สวัสดีพี่พี่แม่ทุกคนนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์หน่อยนะครับ ตากอากาศบ้านเชียงเครือครับผม พี่น้องครับผมผู้ใด ที่บ่ทันกดติดตามเพจบลาฝากกดติดตาม เพจนะครับผมเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆด้วยผมพี่น้องจะได้ไม่พลาด รับชมครับขอบคุณนะครับ รอเนี่ยนะครับพี่จ๋ามายังพี่จ๋ามาแล้วครับแต่งหน้าครับผมแต่งหน้าแต่งตัวครับ เมื่อนี้อีหลาแต่งใส่สูทสีฟ้าน่ารักอีกแล้วลูกครับผมดาหน่อยตาหักแห้งครับพี่น้อง พี่เราร้องเพลงแต่หัวเปิดแล้วค่ะรอในกลุ่มปีอย่างเดียวค่ะแม่นครับผม ตอนนี้นี่เป็นนักร้องทางลานนะครับพี่น้องกำลังขึ้น แต่งหน้าสวยใสจริงๆแม่นครับผมแต่งหน้าสวยมากเลยครับ แชร์แล้วค่ะขอบคุณนะครับผมช่างแต่งหน้าน้องอาอายขอบคุณนะครับ กลุ่มประมาณสี่ทุ่มค่ะครับผม แต่งกับแม่มาร์คติ พี่จ๋าน่าจะทั้งนะครับเพราะว่าพี่มาร์กว่าได้มากครับผมพี่น้ำฝนสวัสดีพี่น้ำฝนนะครับ ซื้อบัตรกดลิงก์ด้านล่างเลยครับแม่นตอนนี้ลิงก์ปักหมุดอยู่ที่ด้านล่างคอมเมนต์พี่น้องสามารถกดซื้อบัตรจองตัวได้เลยครับ ผมตอนนี้ยังทันนะครับผม สวยทุกวันจ้าเดี๋ยวแม่มาก็เสีย แม่นครับผมสวยทุกวันนะครับผมพี่หลาหน่อยแต่งลูกใดกับงามครับพี่น้อง เดินไปถามลุงโต้งให้หน่อยว่าไลฟ์กี่โมงครับแต่งหน้าสวยใสค่ะขอบคุณนะครับผมแม่รอในกลุ่มแล้วครับขอบคุณแม่นะครับผม สวยมากเลยจ้าอีหลาน้อยขอบคุณนะครับผมอีหลาน้อยสวยแห้งครับพี่น้องวันนี้แต่งหน้าสวยมากครับผม ส่วนครับผมอีหลาครับพอจ๋าคือร้องเพลงจักทุ่มครับเอิร์ธ พ่อจ๋าลูกจ๋า ขึ้นครับ แต่ว่า น่าจะมีนะ ลุงโต้งน่าจะเริ่มแล้วนะครับพี่น้อง ตำเอียมาลุมบุมบามก้นวิ่งสนันแชร์แล้วนะคนขอนแก่นขอบคุณนะครับผมสำหรับ ทุกการรับชมนะครับพี่น้อง น้องหล่อจ้าขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับอีพอนะครับผมโพไดบอนซื้อบัตรจองตัวนะครับสามารถซื้อบัตรจองตัวตอนนี้ยังทันนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อีหลาหน่อยแต่หนางามแห้งเด้อแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดให้หน่อยนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับผมก่อนขึ้นก่อนขึ้นไปที่บักหลากกับภาพพี่น้องว่าบรรยากาศหลังหันครับผม อีหลาอีหลาหน่อยแต่งหนางามแห้งเด้อ แชร์แล้วจ้าขอบคุณนะครับบอกน้องไอร้องเพลงป้าใหม่ให้ฟังหน่อยครับผม แต่งหน้าสวยมากๆเลยแม่นครับผมอีหลาน้อยแต่งหน้างามแห้งหนีพี่น้อง เสียดายอยู่กรุงเทพแต่ซื้อในกลุ่มปิดไปแล้วสามารถรับชมกลุ่มปิดได้ด้วยครับผม น่ารักจ้าขอบคุณนะครับผม จะรอดูไหวไหมเนาะ อย่าเพิ่งนอนนะครับพี่น้องอย่าเฝ้านอนเด้อถาพ่อจ๋าลูกจ๋าก็เด้อครับ ใส่ชุดอะไรครับมาดาม จะซื้อแล้วค่ะขอบคุณนะครับผมทำผมสวยมากขนาดยังไม่เสร็จแม่นครับพี่น้อง คนนครพนมครับ ศิลปินผู้ใดมาร้านเพิ่นกะสิ ชื่อแวงสิแล้วพี่น้องเพิ่นก็จะเขียนชื่อไว้ว่ามี วงใดแน่สิแม่ครับพี่น้อง นี่ เป็นวงเป็นวงต่างๆที่เคยมาเล่นที่ร้านครับเต็มผนังเลยพี่น้อง อีหลาเลย น้องไอายสวยมากค่ะ ครับผมรอในกลุ่มแล้วลูกขอบคุณแม่นะครับขอบคุณพี่พลอยแม่ที่ซื้อบัตรจองตัวด้วยครับผมส่วนใครที่ยังไม่กดบัตรนะครับกดลิงก์นะครับสามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อบัตรเข้ารับชมกลุ่มปิดได้นะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ บนแถแน่นอนครับพี่น้อง วันนี้มาดาม รับเป๋าสวยมากเลยจ้าครับผม แม่ซื้อบัตรครั้งแรกแม่ติดตามตลอดเลยนะลูกจะรู้หรือเปล่า กลุ่มปิดดูย้อนหลังได้ค่ะครับผม ง่วงไหมคะ ง่วง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดท่านแล้วนะครับผมเห็นพี่เห็นแม่เคยมาเมนนะครับผม ขอบคุณขอบคุณบัตรใบหัวใจทุกดวงด้วยนะครับผมสำหรับอีแม่ผู้ใดบ้านกดบัตรด้วยครับผมสามารถกดบัตรได้เลยนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ